ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ เราต้องแช่ถั่วไว้3ชั่วโมง แล้วก็เอามานึ่งนะคะ แต่วันนี้คุณเล็กมีวิธีลัดค่ะ ใช้แค่10นาทีก็ได้ไส้ถั่วเขียวมาทำขนมได้แล้วค่ะ เริ่มจากการนำถั่วเขียวซีกนะคะ มาล้างให้สะอาดเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นน้ำสีเหลืองขุ่นๆแบบนี้นะคะ เราจะล้างให้น้ำเนี่ยใสเลยค่ะ ล้างไป 4-5 น้ำได้เลยนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ล้างให้น้ำใสแบบนี้เลยนะ เราก็จะทิ้งไว้3ชั่วโมงค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำไส้ถั่วอย่างเร่งด่วนกันนะคะ ไม่ต้องรอถึง3ชั่วโมง ไม่ต้องรอไปนึ่งแล้วค่ะ เราจะใส่ถั่วที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ประมาณ1ข้อนะคะ เหมือนเราหุงข้าวเลย แล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยไปตั้งไฟค่ะ
ตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ลดไฟลงค่ะ
ตอนนี้เราลดไฟให้เบานะคะ พอเดือดแล้วเราลดไฟให้เบาเลยค่ะ แล้วเราก็ช้อนฟองออกนะคะ คุณเล็กตั้งไปประมาณ10นาทีนะคะ ตอนนี้ถั่วเสร็จแล้วค่ะ เขาบานไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปปั่นอยู่แล้วค่ะ เราจะปิดไฟนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาเย็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นรวมกันค่ะ ถั่วที่เราต้มเอาไว้นะคะ ยังมีความร้อนอยู่นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ในน้ำตาลนี่คุณเล็กใส่เกลือลงไปหยิบมือนึงค่ะ เอาไว้ตัดรสหวานนะคะ คุณเล็กเอาไปปั่นพร้อมกันเลย แต่เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลใส่ที่หลังการปั่นก็ได้นะคะ ใส่ตอนที่เราจะกวนก็ได้ค่ะ แต่คุณเล็กว่าตอนเนี้ยถั่วเขายังมีความร้อนอยู่ น้ำตาลก็จะละลายได้ดีเลย แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมของเราค่ะ เทลงไปใน หม้อกวนของเราเลยนะคะ รู้สึกว่าจะ เนียนมากเลย อันนี้เป็นเครื่องปั่นของ Tefal นะคะ คุณเล็กใช้โปรแกรม Blend ค่ะ ไม่ถึง1นาทีเขาก็ละเอียดขนาดนี้เลยนะคะ เราก็จะเปิดไฟนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเรานะคะ ก็ร่อนออกจากหม้อแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกวนอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอาไปใส่ในภาชนะที่ระบายความร้อนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกวนจนเขาร่อนออกจากหม้อแล้วนะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วเราก็จะเอาไป ขายไว้ในภาชนะที่ เขาระบายความร้อนนะคะ เนียนมากเลยนะคะ ปิดให้พลาสติกเขาโดนกับหน้าขนมเลยนะคะ อากาศจะได้ไม่เข้า แล้วก็ไส้เราก็จะหน้าไม่แห้งค่ะ เราก็จะรอให้ไส้นี้เย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปปั้นใส่ไข่เค็มกันค่ะ คราวนี้เราก็จะมาทำไส้กันนะคะ เตรียมไส้ไว้ก่อน เราจะใช้สกรูป อันนี้สกรูปประมาณ3เซนครึ่งนะคะ ใส่ล้นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณ20กรัมค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่นะคะ ไข่เค็มที่คุณเล็กเอาไปเวฟแล้วเนาะ ไข่ผ่าสี่นะคะ ไข่แดงผ่าสี่ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ มือสะอาดนะคะ คุณเล็กล้างมือสะอาดแล้วนะ ถึงได้มากล้าทำนี่นะคะ 1 สกู๊ปค่ะ แล้วก็เอาไข่แดงผ่าสี่แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ห่อให้มิดค่ะ ล้างมือสะอาดนะคะเพื่อนๆ ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ห่อให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปอบควันเทียนค่ะ อันนี้เป็นไส้ถั่วเขียวที่คุณเล็กเอาไปอบควันเทียนแล้วนะคะ ใส่ไข่เรียบร้อย อบเรียบร้อยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะมาทำไส้เปี๊ยะกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราจะร่นเวลาได้เยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแล้วมีออเดอร์อะไรแบบนี้เราก็จะได้ทำได้ทันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะที่คุณเล็กเอาไปอบ แล้วก็เอาไปทำขนมแล้วนะคะ ได้ผลออกมาแบบนี้เลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ ลูกก็จะเท่าๆกันเลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกคุณเล็กนะคะ ว่าไส้ของคุณเล็กอร่อยหรือเปล่า หรืออยากให้คุณเล็กทำขนมอะไร หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการทำขนมนะคะ ถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ อันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ